ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนก็อยู่ช่อง Arm Racing นะครับผมเปลี่ยนชื่อช่องมาแล้วโคตรเท่เลยเป็นช่องเกี่ยวกับรถเราก็ต้อง Racing ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม motogp 15 นะครับผม 2015 นั่นเอง ไปเราจะไปแข่งกันเลยนะครับผม โอเคเราได้ทำการมาที่สนามแล้วนี่ก็คือสนามที่เราจะแข่งในวันนี้นะครับผม ดูดิดูดิ ขับ Honda Repsol หรือเปล่า โอ้ Honda นี่มันเสียงดังซะเกิน ไป มาดิวัยรุ่น อาจจะไม่ได้พูดนะครับผม ใจเย็นคาวา คาวานี่มันแรงจริงๆนะแต่เราขับ Honda ดิ รถแรงรถแรง Honda ตัวแรง เอาละเอ้ยเกือบตกข้างทางแล้ว ได้เล่นนานนะเนี่ย คลิปก็ไม่ได้ลงมา5-6 วันแล้ว ผมไม่ตามลายเลย <laughs> รถมันยกดีจังเลยวะเนี่ย มาดิมาดิรุ่นอะไรวะเนี่ยไม่คุ้นเลย โอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เลยไม่ได้เลย อ้าว อะไรวะเนี่ย กดผิดโอ้โห นึกว่าคอมเป็นอะไรแค่กดผิด <laughs> โอ้สะบัดดีจังเลยว่าฮอนด้าเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ท้ายเลย เราต้องตามเขาให้ทันนะจ๊ะ แหกอีกแล้ว แหกอ้าย เฮ้ยเราตามคาวาทันแล้ว มาดีมาดีแซงทางโค้ง แซงไม่ได้ โอ้แหกโค้งบ่อยสงสัยอยากลงดิน อย่างนี้ต้องไป ขับวิบาก <laughs> เออแหกแหกแหกไม่ดีไม่ดีเฮ้ย ตอนนี้อยู่ที่23เรียก แหกโอ้โห เฮ้ย <laughs> เกือบตกรถ เฮ้ย ไม่ตามลายเลย เออใจเย็นพี่เบา เอ้ย รถพี่มันแรงไอ้น้อง เอ้ยยกโชว์ยกโชว์ จวดเลย ผ่อนทำไมเราลูกพี่เออ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย วันนี้เป็นไรวะ ที่25โอ้โห รู้สึกว่ากากมาเลย เอียก เฮ้ยโอ้โหแหกแต่ละเลย มันต้องมีทริคแน่นอน แซงทางโค้งไปเลย อะไรวะน่ะฮะ <laughs> คนที่เขาขับคามาเมื่อกี้เขาทำอะไรวะ <laughs> โคตรฮา นี่ลัดไปเลย เอ้า <laughs> ทำไมรถมันแรงจังเลยวะเนี่ย ชิวๆแล้วกัน แต่แรกพี่แค่อ่อนให้น้อง เฮ้ย ดูเอาไว้เอาไว้ ไปไป อ่ะ ดูคติตัวแรงของเรา ไป ดูดิว่ารอบนี้เราจะได้ที่เท่าไหร่ เอาเบรกก่อนเฉย ดูคติแรงอยู่แล้ว เสียงนุ่มซะด้วย ขยับให้ผมหน่อยพี่ ผมจะเป็นที่หนึ่ง หรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยสนามนี้มาดี ใจเย็น สนามนี้มาดี โอ้ยเอ้ยใจเย็น จวดเลย โอ้โห ตามตูดเขาแล้วเราก็เกือบแหก เอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห คุณจะมาเกาะผมล้มอย่างนี้ไม่ได้นะ ไปเราต้องที่หนึ่งอยู่แล้ว ที่ให้แซงเพราะพี่อ่อนให้น้อง ทำไมมันสะบัดจังเลย การสะบัดต้องเข้าแล้ว เอานั่นไง <laughs> เบรกแรงไปนิดนึง โอ้เราจะที่โหลไม่ได้นะเนี่ย เมื่อกี้จบที่เท่าไหร่23ใช่ไหม ใช่ใช่ แบบนี้เราต้อง จบที่อะไรไม่รู้คอยดู เราอาจจะพลิกเกมเป็นที่1ก็ได้ จึ๊บ เฮ้ย โค้งสุดท้ายแล้วไป ดูคติแรงอยู่แล้วน้อง200 300แล้ว โอ้โห จบที่14โอ้โห อะไรวะ โอ้เกือบ top 10แล้ว โอเค เป็นไงบ้างครับผมสำหรับเกม motogp 2015 นะครับผม ก็จบที่14 ก็ <laughs> ใช้ได้อยู่นะก็บอทมันเก่งอะหรือว่าเราเล่นไม่เก่งเองวะ ไม่รู้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ถึงเท่าไหร่ดี 35 ไปตอนนี้ 30 แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามด้วยนะครับผม กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเลือกเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม โอเคไปแล้ว goodbye